สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องอ้ายแมนวนเกษตรครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมา ดูการทำบล็อก บ้านดินนะครับผมจะทำบล็อกอิฐ ซึ่งจะเอามาใส่เถียงนานะครับเพราะว่า ผมได้ทำ หลังคาเถียงนาเทพื้นเรียบร้อยแล้วณตอนนี้ ก็เหลือแต่ว่า ผมจะใส่ อันที่จริงถ้าจะทำด้วยการใส่อิฐ บล็อกที่เขาขายตาม ทำจากอิฐก็ได้ครับแต่ว่าเราจะอยากได้อิฐที่ทำจากดินนะครับเพื่ออยากได้บ้านดิน ก็ เลยต้อง ลงทุนหน่อยลงแรงแต่ว่าเราจะ ลดต้นทุนด้วยการทำบล็อกเอง ก็ สร้างแบบขึ้นมา อันนี้ก็จะเห็นว่า ผมสร้าง อิฐบล็อกช่องอิฐบล็อกขึ้นมาเนี่ยคือกว้าง 20 เซนนะครับแล้วก็ยาว40 เซนนะ41 เซนนะครับ กว้างยาว กว้าง41 เซน ก็ยาว41 เซนยาวกว้างความกว้างจะอยู่ที่20 เซนนะครับตรงนี้ แล้วก็ความหนาของอิฐบล็อก ความหนาผมจะใช้อยู่ที่10 เซนนะครับความหนา10 เซน ก็ ผมจะทำที่หนึ่งก็ประมาณ ทำที่หนึ่ง4 ก้อนนะครับ4 ก้อนเท4 ก้อน ก็จะลองทำดูครับเพราะว่าไม่เคยทำเพราะว่าครั้งแรกนี่แหละที่ มีความสนใจอยากจะทำบ้านดินเพราะว่ามันเย็นแล้วก็ลดต้นทุนซึ่งเราไม่ต้องเป็นต้องไปสร้างอะไรที่มันต้องใช้เงินอย่างเดียวก็จะลดต้นทุนด้วยการ ทำเองได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ซื้อเขา ก็จะลดต้นทุนด้วยการ ทำ อิฐบล็อกบ้านดินนะครับไปติดตามกันดูว่าผมจะ ทำออกมาได้ไหมแล้วก็มันจะสวยไหม แล้วก็บ้านดินจะดีหรือไม่ดีนี่ก็ ติดตามตอนต่อไปครับเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นเถียงนานะครับ ซึ่งจะ ทำขึ้นมาเองนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนช่างที่เขาทำกันแต่เรา ลงมือทำเอง ลดต้นทุนการจ้างช่าง จ้างช่างนะครับ จ้างช่าง เราก็ทำเองของเรา ก็เถียงนาครับค่อยๆทำไป ตรงนี้หมดงบไป 8,000 กว่าบาทแล้วครับ 8,000 มันไปแพงตรงไหนแล้วมันแพงตรงเหล็กนะครับ เหล็กแล้วก็ ปูนกับ แต่เหล็กจะแพงกว่านะครับพวกเหล็ก วันนี้ถ้า อนาคตต่อไปเหล็กมันแพงขึ้นเรื่อยๆนี้ การสร้างบ้านหรือสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันจะใช้เงินสูง ถ้าต่อไปเรามีต้นไผ่เองมีต้นไม้เอง เราก็จะไม่ต้องซื้อเหล็กแล้วนะครับมันจะลดต้นทุนตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นการทำ เกษตรเนี่ย มัน มันต้องรอใช้งานเพื่อตอบโจทย์ก็คือต้นไม้ที่มันโตพอใช้งานได้เราเอามาสร้างกระต๊อบหรือสร้างบ้านเราเองได้ ลดต้นทุนได้เยอะครับเพราะว่า เราไปซื้อเขาก็อย่างที่เห็นนะครับของมันแพง แล้วก็พวกปูอิฐหินปูนทรายเหล็กเนี่ยมันขึ้นราคาหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็จะทำ โครงเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ก็เหลือต่อไปก็จะทำบล็อกบ้านดินนะครับจะใส่อิฐบล็อกบ้านดิน ใส่เป็น เอาดินมาปั้นเป็นก้อนบล็อกก่อน ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมเพราะว่าเป็นการมาทำครั้งแรกนะครับ ส่วนผสมก็ผมก็เตรียมไว้ ก็ค่อยๆทำครับเพราะมันทำไม่เสร็จวันเดียวหรอกมันใช้เวลาพอสมควรเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็นแกลบครับ เอาเตรียมแกลบครับ แกลบก็ต้นทุนถูกครับเอามาผสมกับดิน แล้วก็ใส่แม่แบบนะครับนี่ก็เป็นการ ผสม ดินนะครับ ผสมดินให้เหนียวนะครับ โดยการใช้ดิน ทั่วไปนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาด้วยการ ขุดมาแล้วก็ใส่น้ำขยำขยำแล้วก็ใส่แกลบนะครับ เอาความข้นความหนืด ตาม เราชอบเลยนะครับ ก็จะเป็นการทำ บล็อกบ้านดินครั้งแรกนะครับ สำหรับสวนอ้ายแมนวนเกษตร มาดูกันว่ามันจะ ทำได้จริงไหม มันจะยากไหม กำลังเหยียบเข้าผสมเข้ากันก่อน ก่อนจะเอาไปใส่แม่แบบนะครับ ก็ทำเอาแกลบกับดินให้มันเข้ากันซะก่อน ลดต้นทุนครับ มันได้ประหยัดครับแต่ว่า อยากจะทำ เพราะว่าถ้าจะซื้ออิฐก็ซื้อได้แต่ว่า เราอยากทำอะไรใหม่ๆ เพื่อชาวสวนเราต้องสวนกระแสครับ สวนคนหมู่มาก คนหมู่มากเขา คิดง่ายคิดสบายเนาะ เขาก็ซื้อนายทุนง่าย ซึ่งเขาก็ร่ำรวยจากการขาย วัสดุก่อสร้างเยอะแยะเลย แต่เรา ก็อยากจะลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าการสร้างบ้านหรือสร้างอะไรแต่ละทีเนี่ย รู้สึกว่าเกษตรกรหรือชาวบ้านเราเนี่ย เป็นหนี้ เพื่อจะสร้างที่อยู่อาศัยเยอะแยะเลยครับ บางคนหลับหมดเป็นล้าน อยากได้บ้านสวยๆ หรือบางคนทำงาน เพื่อจะมีบ้านสักหลังนี่ก็ ยาก ถ้าเรา ทำเองได้จากวัสดุที่เรา มี ก็จะลดต้นทุนได้เยอะครับ ไม่ต้องไป แข่งกับใคร ใครจะสวยจะบ้านหรูก็ช่างเขาให้มี นอนที่ซุกหัวนอนนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาว หลบแดดหลบฝนได้ ก็จะทำวันละ4ก้อน5ก้อนนี่นะครับวันละ4ก้อนหรือ8ก้อนเนี่ย ตามกำลังถ้าเราไปทำเยอะกว่านั้นมันก็ไม่ไหวแรงเนาะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก มันไม่ใช่งานบริษัท ที่จะต้อง เอาเป้าเอา product เป็นที่ตั้งนะครับ วันนี้จะต้องเอาได้เยอะพรุ่งนี้ก็จะเยอะอีก ปีนี้ทำได้แค่นี้ปีหน้าก็เพิ่ม product ไปอีก ไม่รู้จักจบจากสิ้น คู่แข่งมีตลอดเวลา นี่เราไม่แข่งกับใครครับเราแข่งกับตัวเองนี่แหละ อันไหนทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็พักนอน นี่แหละครับก็คือเกษตร อินทรีย์เกษตรทฤษฎีใหม่ พึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด
ตรงนี้
อันนี้ครับอันนี้ก็ ดินที่เราเหยียบ ย่ำที่ว่า มันได้แล้วครับตอนนี้ก็เหลือแต่แค่เอาไปใส่บล็อกครับ เหยียบไปแล้วมันจะไม่กลับคืนมามันก็จะ มันยังเป็นรอยใช่ไหมดินประมาณนี้นะครับ หลังจากทำมาแล้ว 2-3 บล็อก มี ลูกสาว อยากมาทำด้วย อยากเล่นอ้าวยิ้มดูดิ <laughs> เดินตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพ่อจะเหยียบตรงนี้เอง
มันจะตก
มันจะจม ก็เหยียบให้มันจมเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะ ครับตอนนี้ก็ อิฐบล็อกที่เราทำไว้แล้วก็เอาดินมาใส่แล้วครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับในภาพ ก็ตอนนั้นได้ทดลองไว้แล้วคือก้อน ฝั่งนั้นนะครับ4ก้อนแรก ซึ่งเป็นการทำครั้งแรก อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันทำครั้งแรกของ ในชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่าเพิ่งหัดทำลองผิดลองถูก ก็ผสมดิน การผสมดินสำคัญครับต้องผสมให้มัน ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แน่นเกินไปไม่แข็งเกินไปนะครับก็เอาให้มันแบบแต่ว่ายกบล็อกขึ้นง่าย ด้วยแล้วก็มันไม่ไหลเข้าหากันมันยังเป็นรูปทรงที่ เป็นรูปเป็นมุมอยู่นะครับบล็อกถ้าบล็อกมัน ไหลเข้าหากันเนี่ยมันจะเสีย มันก็จะใช้ไม่ได้ นะครับผสมของผมก็จะใช้เอาแกลบเป็นตัวปรับความหนืด ความเหนียวความหนืดความแฉะอะไรเงี้ยเอาแกลบตัวปรับอีกทีหนึ่ง ก็ เหยียบ1ครั้งก็จะใช้ได้ประมาณ2บล็อกหรือ3บล็อกนี่นะครับผมผสมไม่เยอะครับ ผสมครั้งหนึ่ง จะมาดูกันว่า มันจะเป็นแบบไหนครับเพราะว่ามันครั้งแรกซะด้วยซ้ำที่ผมจะทำนี่ครับ มัน จะอายุ มันจะเป็นก้อนดีขนาดไหน อันดับแรกผมก็จะแคะอันนี้ก่อนเพราะว่าให้น้ำร่องก่อนเดี๋ยวมันจะถอดง่ายๆ ไม่งั้นถอดยากครับถอดปุ๊บมันจะหลุดออกไม่เป็นเหลี่ยม ก็อันนี้สักนิดนึง แซะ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  ถ้าแฉะเกินไป ก็ไม่ดี แฉะเกินไปก็เหลวอะไรเข้าหากัน ก็ผมลองมา น่าจะตรงนี้น่าจะเข้าท่าแล้วแหละ น่าจะใช้ได้แล้ว ก็ทดลองจากบล็อกนั้นแล้วว่า มันใช้ได้ มันออกง่ายอยู่ แต่ถ้า เราเอา แน่นเกินไปมันก็ติดบล็อก ติดไม้เนี่ย ติดไม้ก็ออกไม่ได้อีก ก็จะทดลองดูครับเพราะว่า เอาปัญหาเนี่ยเราเป็นอาจารย์ครับ ไม่ต้องถามใครยาก ถามใน YouTube Google มันก็เห็นแต่ภาพเนาะเขาทำในคลิปให้เห็น เราก็ต้องปฏิบัติจริงอย่างนี้แหละครับ ถ้าประหยัดปฏิบัติจริงมันจะเห็นภาพกว่า อันไหนที่ว่า หนืดมันเหนียว หรือมันแฉะขนาดไหนเราก็จะเห็นด้วยตัวเราเอง แฉะ หนืดหรือมันยังไงเนี่ยเราก็ แก้ปัญหากันไป ตามสถานการณ์นั้นๆครับ ไม่มีสูตรตายตัว ไม่ได้คำนวณว่าน้ำต้องขนาดไหนดินขนาดไหนเพราะว่าดินแต่ละพื้นที่มันก็จะไม่เหมือนกันอีก ผมก็เลยว่า ทำ สไตล์ของผมนี่แหละ ไม่ต้องไปตามใครมาก ก็สูตรก็คือใช้แกลบกับดินครับ นี่ก็ลดต้นทุนได้เยอะครับเพราะว่าเสียเวลาแค่เหยียบดินให้มันได้เฉยๆ มันจะเหนื่อยตรงช่วงเหยียบดินให้มันได้นะครับ เหยียบดินผสมดินนี่แหละเหนื่อยหน่อย ครับมาลุ้นด้วยกันว่ามันจะขึ้นขนาดมันจะแตกไหมแล้วก้อนนี้ นี่คือก้อนบล็อกที่2ครับ มันจะแตกไหม โอเค นี่นะครับ ก็ใช้ได้ครับมันเป็นเหลี่ยมอยู่ ไม่ได้แตกไม่ได้ ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับ นี่นะครับ บล็อกจาก อิฐดินนะครับทำอิฐดิน ผสมแกลบนะครับ มันก็จะมีความกว้างอยู่ที่20 เซนยาว10 42 41 เซนนะครับที่ผมทำบล็อกขึ้นมา ก็ยาว ถือว่าใหญ่ไหมก็ตามในอาจารย์โจนจันไดเขาก็บอกว่าอย่างนี้นะ <laughs> ผิดหรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้นะแต่ว่า มันเป็นก้อนแล้วก็คงจะได้แหละ แล้วก็ความหนาของมันก็ถือว่าหนากว่า บล็อก ที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับมันหนาแล้วก็ มันก็ ตันมันไม่ได้โปร่งเหมือนขายท้องตลาดท้องตลาดมันจะมีโปร่งข้างในใช่ไหม ต้องใส่ปูนฉาบเข้าไปนะอันนี้มันก็ จะแข็งแรงนั่นแหละเพราะถึงบอกว่า บ้านดินนี่ไม่มีเสา เพราะว่ามันหนาขนาดนี้ มันก็ไม่ต้องใช้เสาเยอะ ไม่ต้องใช้เสาเลยแหละ ใช้แต่คานแต่เผอิญถึงหน้าผมเนี่ยผมทำเสาไปแล้วผมก็จะ เอาประกอบกับเสาที่หนึ่ง นี่นะครับ บล็อกบ้านดิน ทำเองครับ ทำเอง จะได้เรียนรู้นะครับ เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆใน YouTube ในเพจนะครับถ้า อยากติดตามในเพจก็มีอ้ายแมนวนเกษตรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ส่วนดินที่ผมผสมนะครับมันจะประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่แฉะไม่ได้เละ คือกำแล้วมัน แน่นมือนะ ก็คือกำแล้วมันอยู่ทรงอ่ะ มันไม่เหลวออกมา บางคนก็เอาแบบเหลวมันก็ เวลาเราดึงบล็อกออกมามันไหลเข้าหากันเลย พอกำปุ๊บมันก็อยู่ทรงแบบนี้ ถือว่าผ่าน นี่คือการเรียนรู้ด้วยตัวตนเองนะครับ ผสมกับแกลบ ก็จะ ทำมาละ10-20 บล็อกนี่แหละ แล้วแต่ความขยันนะครับวันไหนขยันก็ทำเยอะหน่อย วันไหนไม่ขยันก็ตามสภาพครับ นี่ก็ทำจากข้างสระเลยนะครับ ข้างบ่อน้ำเลย มันจะได้ไม่ต้องตักน้ำไกล เพราะว่าจะได้ บ่อความลึกของสระมาอีกนิดนึง ก็ คลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจ อยากจะมาเรียนรู้ด้วยกันก็มาที่สวนอ้ายแมนวนเกษตรนะครับ ติดตามติดต่อทางเพจหน้าเพจได้ แล้วก็ใต้ลิงก์ ในเพจได้ มาเรียนรู้ด้วยกันได้ครับก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับไม่ได้เก่ง แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งเพราะว่า จะได้ทำคลิปใหม่ๆและสาระดีๆให้เพื่อนๆได้ เห็นว่าเราทำอะไร แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครผิดใครถูก ทำออกมาสำเร็จนั่นคือถูกที่สุดแล้ว ขอขอบคุณที่รับชมครับก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ